โอเคแชทมาดู SBC วันนี้กันโววันนี้มีอะไรเข้ามาบ้าง นะครับผมอาราโฮไมจี ตัวที่ทุกคนต่างรอคอยแบบว่าโอ้พี่ผมเก็บ fodder ไว้รอการมาของเขา ผมไม่กล้าทำตัวไหนเลยครับ ผมรอการมาของเขานะครับอาราโฮ33 medium high โบแบ็คขวากับเซนเตอร์แบ็กนะ ตัวนี้ insane เขาเรียกว่าอะไร insane AI อยู่แล้วโบ แต่ว่าตัวนี้สิ่งที่ทุกคนตะขิดตะขวงใจก็คือมีมาแค่บล็อก ที่พึ่ง AI ใช่ไหมโบ long ball โอเค สำหรับเซนเตอร์แบ็กอาจจะเอาไว้เปลี่ยนกงเปลี่ยนแกนมีประโยชน์อยู่ แต่ไลท์ค่อนข้างจะ mid เอาจริง ผมพูดตรงๆนะ playstyle ตั้งต้นของอาราโฮค่อนข้างจะ mid ด้วยความที่มันเป็นการ live SBC คือทำมาเผื่ออัพ นะครับ ราคาที่คุณจ่ายนะวันนี้ยังไม่สมน้ำสมเนื้อกับอาราโฮหรอก แต่คิดว่าอนาคตมี potential รวมถึงอันต่อไปทุกคนก็มาลุ้นกันว่าจะกลายเป็นไอ้พวกนี้สีทองเพิ่มหรือจะเป็น Aerial Plus นะ ซึ่ง Aerial Plus เราปฏิเสธไม่ได้ว่ามันคือ playstyle ที่สำคัญสัสๆสำหรับภาคนี้ไม่รู้เป็นเพราะเหี้ยอะไรเหมือนกันโบ อยากสูงให้เขย่งอยากเก่งให้กระโดดโบ อาราโฮราคา500,000นิดๆ my G 500,000นิดๆนะ ถือว่าไม่แพงมาก ผมว่าจะลงทุนดีไหมผมว่าอย่างต่ำก็น่าจะเราขอดูหน่อยนะกันโบว่ามีอัปเกรดยังไงบ้าง รอบแบ่งกลุ่มต้องบอกว่าอุรุกวัยก็ค่อนข้างจะเป็นต่อในกลุ่มของเขาใช่ไหมอย่างน้อยอะบวกหนึ่ง แต่จะชนะ3เกมไหมเนี่ย ถ้าอาราโฮชนะไม่ถึง 3 เกม อารมณ์แบบชิงตกรอบก่อนอย่างเช่นแบบว่าอาจจะชนะ 2 นัดในรอบแบ่งกลุ่ม แล้วพอรอบน็อกเอาท์ไปแพ้ก็คือจบ ผมว่าอย่างต่ำๆการ์ดนี้จะแบบสมน้ำสมเนื้อ เท่าทุนก็ต่อเมื่อได้อัพ playstyle plus ไป การ์ดเนี่ย ถ้าไปถึงได้อัพ playstyle plus ผมว่าโอเคคุณคุ้มทุนละ แต่ถ้าเกิดว่าไปได้ไม่ถึงได้แค่1 win แล้วอัปเกรดแค่1เป็น 96 ก็คือจบ ก็คือจบใช่ใครทำไว้ก็ได้โบไม่ถูกไม่แพงแล้วผมทัศนคติผมประมาณนี้ บวกแค่หนึ่งจบ แต่ถ้าได้บวก playstyle ผมให้เท่าทุน ผมให้เท่าทุน แต่ถ้าเกิดว่าได้บวกเพิ่มจากนี้คือกำไรกำไรกำไรละ คุณอยากจะสอบ citizen เป็นคนอุรุกวัยอะไรยังไงแล้วแต่เลย my G ตอนนี้ทางด้านของสถานทูตอุรุกวัยได้เปิดทำการแล้ว คุณไปกรอกเอกสาร ABC นะครับ หยอดสกอร์ให้เรียบร้อย my G แล้วก็ไปสอบ citizen เป็นคนอุรุกวัย แล้วก็ฝึกหัดร้องเพลงชาติอุรุกวัยโบ <laughs> สำหรับ moment แห่งความเชื่อเราโฮ my G here we go 90 บวก TOTS PTG GOTG Game of Thrones PTG แข่งเทนนิส <laughs> อะไรก็ไม่รู้เฮียตัวย่ออะไรก็ไม่รู้โบ 85 Team of the Week หรือ Team of the Season my G ราคาถูกมากหมายประมาณสัก 50,000ปะ โอกาส อีกครั้งหนึ่งที่ผมจะได้สัมผัสโคพาเมอร์ my G is here Let here we go แน่นอนโบ stream วันนี้เราทำแน่นอน 90 บวก จะกง scam อะไรยังไงไม่สนแต่ว่าไอ here we go โบผมติ๊กก่อนละกัน ผมติ๊กก่อนละกันโบ หมดโบ moment หนึ่งความเชื่อ let's go ผมได้ Team of the Season โบ อังกฤษแชท โจด เอาไรใช่ผมได้ตัวที่ถูกที่สุดในแพ็คไหมจี3 วันแรกผมเปิดแพ็คนี้ผมได้สีตลอด bro และนี่คือวันที่4 my G สถิติจะ go on หรือเปล่า bro let's go โดนทำลายทิ้งแล้ว my G ผมโดนคุก bro ด้วยเทนเลเซอร์อาโน คุก สถิติโดนทำลายแล้ว bro มันจบแล้ว bro มันจบแล้ว Yes! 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 Go Bale! My hero! Yes! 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 Rank 4 IG here we go Reward time bro Let's go bro Let's go ผมขอไปเช้าเด็กๆกันหน่อย bro ผมขอไปเช้าเด็กๆกันหน่อยนะครับ เด็กๆ เราทุกคน my G เจ้าเอาเว้ยดีดีเอด็อกบาร์และเฮอร์นันเคสโป สุดยอดสองตำนานที่มาช่วยเราใน10วันสุดท้ายนะ10 win สุดท้าย my G โอลิเซ่ insane bro โอลิเซ่ insane อเดยมี่แอบ mid แต่ผมว่าผมให้เขายืนผิดฝั่งไปหน่อย แต่โอลิเซ่ insane bro บอลมาติดีขึ้นมากครับผมโรดิโกเดลพอลสำหรับผม AI เกมรับไม่ค่อย W เท่าไหร่คิดเตนเซนเล่นได้นะทำเป็นเล่นไปนะครับผม Here we go bro Alright chat 84 Euro Nation bro W ผมเลือกเป็นสเปนแล้วกัน bro เลือกเป็นสเปนแล้วกัน อันที่สองครับ my G Alright chat 88 คาโตโตเอ็มปัปเป้ปอม อันสุดท้าย my G any promo เคิร์กเบอร์เปจาเคิร์กแล้ว one of three 94บวกเหรอสองชุดใช่ไหมแชท Let's go anything อ่ะ Alright bro เนี่ยไม่ใช่รางวัลที่เราตามหา แต่เราจงภูมิใจในตัวเอง my G Let's go เดบินยา for fodder bro และอันสุดท้าย my G Let's go bro บอลมาติ love me so bad มีแชทบอลมาติ love me so bad ผมควรเอาไงดี ผม take บอลมาติแล้วกัน บอลมาติแล้วกัน my G บอลมาติ love me so bad bro W reward cook cook again จะได้กี่ win กูก็ cook โอเคแชทผมมีอะไรบ้างเนี่ย Jumbo Rare Player Pack dude here we go ซื้อเอาด็อกบาร์200,000เนี่ยนะ Jumbo Rare Player Pack here we go เอาไรแชทผมต้องการคออย่างมากเลยว่ะช่วยออกอะไรที่มันดีๆกว่านี้ได้ป่าวะ บราซิล กาเบรียลอ่ะ Ultimate Pack แชท here we go โอเคแชทฮอยแบก84 EA คงรู้ว่าผมมี walk out เยอะแล้ว เดี๋ยวเราต้องทำ85คูณ5อีกเพิ่มอีกโบวันนี้ นะครับ อย่าลืม เอาไรแชทผมเปิด 85คูณ4ก่อนแล้วกันโบแพ็คนี้ขายได้ ถ้าออกการ์ด4มาเราอาจจะกลายเป็นเศรษฐีชั่วข้ามคืนโบ here we go โกเบล alright bro ถ้าออกเป็นแฟรงกี้เดยองนะ บอกเลยนะ บอกเลยนะเพื่อน หน้าคุ้นๆเพื่อน สวิตเซอร์แลนด์แมดแลด my G สวิตเซอร์แลนด์คู่อีกแล้ว กูว่าแล้วมันต้องส่งคนนี้มา my G Alright bro 94บวก3ใบ my G อาจจะเปลี่ยนแปลงเราไปตลอดกาล bro Let's go ขอตึงๆเย อังกฤษแชทเดคเคนไรส์แตนเวเริ่มต้นเหรอ bro ท่าไม่ค่อยดีแล้ว bro ท่าไม่ค่อยดีแล้ว my G ดำปืดเลย bro เลยเอา Let me cook bro Let me cook my G ลาฟาเยลแชท ลาฟาเยล มาสิวะ และเดบินยา my G 85 double bro let's go โยแชทโยโยอังกฤษแชท No way ไม่มีทางเป็นซาก้าหรอก กูภูมิต้านทานกูดี ภูมิต้านทานกูดีเอกวาดิโอ ว้าว that's nice my G that's nice โอเคอยู่นะ bro Let's go แชทผมเลือกเฟเคนแล้วกัน bro ครั้งสุดท้ายที่ผมไม่เลือก rate สูง ผมได้เดอปอนะเว้ย เคิร์กโบ ยูโรกรุ๊ปไหนตึงเอาจริงว่าผมยังไม่รู้เลยผมยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใครอยู่กรุ๊ปไหนบ้างโบโคตร zero knowledge Yo chat โอ้โหกว่ามันจะมา โอ้ my G กูจะกลายเป็น FC ดอร์ทมุนด์อยู่แล้วโบ Oh my god ผู้รักษาประตูกองหลังกองกลางกองหน้ากูจะกลายเป็นดอร์ทมุนด์ FC อยู่แล้ว my G โอ้นั่นหมายความว่าผมจะไม่ได้อะไรอีกแล้วใช่ไหม